เพราะกฎหมายก็เขียนชัดเจนนะครับว่านะครับ อำนาจอะไรก็แล้วแต่การตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญนะครับ มีผลผูกพันทุกองค์กร แค่นี้ก็จบแล้วครับนะฮะ เพราะว่าเหตุผลนี้แหละครับที่หลายๆ คนนะครับ เขาเรียกว่าเอาหัวชนกำแพงเลยนะครับนะ การเดินไปที่ ปปช. ให้กำลังใจ ปปช. เป็นเรื่องธรรมดาครับ ผมเองก็เป็นนักต่อสู้ ผมก็เคยทำแบบนี้มาก่อนนะครับ ตอน ปรส. นะครับ ผมเนี่ยไปนั่งใน ปปช. ถามกล้านรงค์ จันทึกนะครับ ในหลายเรื่องที่มันเกิดขึ้น ก็ต้องพูดคุยแล้วครับ เพราะว่าผมเนี่ยเป็นฝ่ายโต้ ต้องบอกผมเป็นฝ่ายโต้นะครับ มีอะไรที่ออก ประเด็นแรกที่ผมจะพูดก็คือหลายคนครับ นักวิชาการหลายคนและนักต่อสู้หลายคน ที่บอกจะเอาอดีตนายกทักษิณกลับคืนเข้าสู่เรือนจำอีกครั้งหนึ่ง ผมต้องท้าตรงนี้เลยนะครับว่าผมก็อยากดูเหมือนกันว่าหน้าไหนที่จะเอาพันตำรวจโททักษิณ ชินวัตรเข้าไปในคุกได้ ชั่วโมงนี้และเวลานี้นะครับ อยากดู อยากรู้อยากเห็นนะครับ ว่าใครจะเก่งขนาดนั้นนะครับ เพราะชั้น 14 เองนี่ครับ ผมดูรูปแบบในการสอบของ ปปช. แล้วนะครับ มันก็น่าจะไม่มีผลอะไร เพราะว่าสอบข้าราชการ คงจะไม่เอาตัวเองติดคุก คงจะไม่เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในคุกนะครับ เพราะว่าอำนาจของกรมราชทัณฑ์ ไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรี ไม่ว่าจะเป็นหลายๆ เรื่องครับนะฮะ และสุดท้ายการยื่นเข้าไปเนี่ยครับ เหมือนปิดทางปิดช่องนะครับ ไม่ให้ ปปช. นี้กระดิกได้เลย เนื่องจากศาลรัฐธรรมนูญตีตกทั้งหมดนะครับ ในการร้องนะครับ ไม่ว่าประเด็นไหนก็แล้วแต่นะครับ นั่นหมายความว่านะครับ ปปช. ถ้าระบุหรือมีคำร้องเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับ ศาลรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นคนพิจารณาแล้วครับว่าข้อมูลหรือหลักฐานไม่เพียงพอนะฮะ ก็คงจะเดินต่อไปไม่ได้ครับ เพราะกฎหมายก็เขียนชัดเจนนะครับว่านะครับ อำนาจอะไรก็แล้วแต่การตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญนะครับ มีผลผูกพันทุกองค์กร แค่นี้ก็จบแล้วครับนะฮะ เพราะว่าเหตุผลนี้แหละครับที่หลายๆ คนนะครับ เขาเรียกว่าเอาหัวชนกำแพงเลยนะครับนะ การเดินไปที่ ปปช. ให้กำลังใจ ปปช. เป็นเรื่องธรรมดาครับ ผมเองก็เป็นนักต่อสู้ ผมก็เคยทำแบบนี้มาก่อนนะครับ ตอน ปรส. นะครับ ผมเนี่ยไปนั่งใน ปปช. ถามกล้านรงค์ จันทึกนะครับ ตอบคำถามแต่ละคำแต่ละคำครับ ผลสุดท้ายครับ ได้แค่หน้าห้องรัฐมนตรีครับ เข้าไปติดคุก มีความผิดเท่านั้นครับ รัฐมนตรีลอยนวลหมดนะครับ ก็ฝากไว้ตรงนี้ครับ ผมอยากดูนะครับ และประเด็นอีกประเด็นหนึ่งครับ ในการที่ รัฐบาลมีนโยบายที่จะปราบอิทธิพลนะครับ รัฐบาลบอกว่าอยากจะปราบอิทธิพลให้บ้านเมืองของเรานี่ครับ มันเรียบร้อยนะครับ เขาก็วางโปรเจกต์วางโมเดลไว้ที่ปราจีนนะครับ ก็บังเอิญครับ ผมไปเห็นคลิปนะครับ ไปจับนะครับ ผมพูดตามข่าวนะครับ ผมพูดตามข่าวว่าเป็นสมาชิกของพรรคประชาชนนะครับ เป็นประธานนะครับ ประธานตัวแทนนี่แหละครับนะฮะ เวลาคัดสสลง คนใครจะลงสสประมาณนี้นะครับ ผมเองก็เคยเป็นอดีตนะครับ ผมเป็นประธานตัวแทนสมุทรปราการนะครับ ของพรรคการเมืองหนึ่งนะ ซึ่งได้รับอนุญาตจาก กกต. มาแล้วนะครับ นี่ครับ หมายความว่านะครับ การทำโมเดลนะครับ แล้วการให้ปากคำแต่ละอย่างเนี่ยครับ เราก็จะได้เห็นว่านะครับ คือคุณจะมีอาวุธอันไหนก็แล้วแต่ครับ มีเยอะมีน้อยก็แล้วแต่ ถ้ามันผิดกฎหมายก็ไม่เป็นไร ถ้ามันถูกกฎหมายก็ไม่เป็นไรครับ แต่ถ้ามันผิดกฎหมายนะครับ เพราะอาวุธเองเนี่ยครับ เขาจะไปรับฝากใครไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นอาวุธครับ ยิ่งไม่มีใบอนุญาต ยิ่งไม่มีอะไรเนี่ย คุณจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยว่านะ คุณรับเพื่อนของเพื่อนมานะครับ เพื่อนเอามาฝากไว้ครับนะ มันไม่ใช่ขนม มันไม่ใช่กับข้าวนะครับ มันไม่ใช่มีดอิโต้นะครับ นั่นเป็นอาวุธนะครับ ที่สามารถไปยิงคนได้ครับ ไปฆ่าคนได้ หรือไปก่อเหตุได้นะครับ แล้วที่สำคัญกว่านั้นครับ ให้สัมภาษณ์บอกว่า ตัวเองนี่ก็ต่อสู้เรื่องแรงงานต่างด้าวนะครับ อาจจะโดนกลั่นแกล้ง เขาบอกงั้นนะฮะ ผมบอกว่านะฮะ คุณก็รู้เขาประกาศกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับ ไหนบอกว่าเป็นพรรคการเมืองที่เรื่องโซเชียลต่างๆ นี่เก่งมากนะ คุณไม่ดูบ้างเลยว่าเขาจะทำปราจีนนี่เป็นโมเดลนะครับ เพื่อกวาดล้างอิทธิพลต่างๆ คุณบอกว่านะ เขามากลั่นแกล้งนะครับ ในการที่จะลงในการต่อสู้นะ แล้วคุณไม่ตอบ ตอบเองก็ตอบก็ไม่ตรงคำถามนะ ต้องบอกตอบไม่ตรงคำถามนะฮะ เพราะผู้สื่อข่าวถามว่านะ ที่โดนจับเนี่ยเพราะอะไรนะครับ คุณก็บอกว่าคุณเป็นนักต่อสู้นะครับ คุณพูดถึงบอกว่าพรรคการเมืองนี้ไม่ซื้อเสียงด้วยซ้ำไปครับ คือมันไม่เกี่ยวนะครับ จะซื้อเสียงไม่ซื้อเสียงก็แล้วแต่ครับ คุณมีอาวุธอยู่ในบ้านครับ แต่ถ้า คุณรู้ข่าวทั้งหมดนี่ครับ ถ้าบอกว่าแล้วคุณอยากบริหารประเทศ คุณอยากทำงานเพื่อประเทศชาติครับ คุณไม่ได้ติดตามข่าวสารบ้านเมืองอะไรเลยครับ เขาจะลงพื้นที่ เขาจะปูพรมนะ ตรวจค้นต่างๆ ไม่ว่าพรรคไหนก็แล้วแต่นะครับ ถ้าคุณไม่เตรียมการ ถ้าคุณไหวไม่ทันนะครับ ไหวพริบแค่นี้ครับ ไม่ต้องมาเป็น สส ไม่ต้องเป็นประธานตัวแทนหรอกครับ นะครับ มันใช้ไม่ได้นะครับ คุณยังไปเก็บอาวุธไว้ในบ้านนะครับ นะฮะ แล้วเวลาเขาค้นก็บอกเขากลั่นแกล้งเนี่ย มันบ่งบอกถึงความสามารถและความรู้สึกของคุณครับ นะครับ คิดว่าตัวเขาไม่กล้าแตะ คิดว่าคนอื่นไม่กล้าทำครับ นะฮะ คนดีไม่ต้องพกปืนครับ ไม่เป็นไรนะฮะ ถ้าคนดีอะไม่ต้องพกปืนนะฮะ ทำไมล่ะครับ คุณก็บอกคุณไม่ใช้เงินอยู่แล้ว คุณไม่ใช้อิทธิพลอยู่แล้วครับ คุณจะพกปืนไว้ทำไมฮะ คุณจะเอาปืนไว้ในบ้านทำไมครับ นะฮะ เนี่ย ก็มันมีอะไรแปลกๆครับ นะ เวลาตัวเองโดน บอกโดนกลั่นแกล้งครับ โดนกลั่นแกล้งทางการเมืองครับ ไปดูสิครับ ตอนนี้ครับ ไม่ว่าโรม ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าพรรคออกมาโวยวายกันอยู่ตอนนี้ครับ เพราะอะไรครับ นะ คุณบอกว่าพรรคคุณโดนกลั่นแกล้งครับ อดีตพันตำรวจโททักษิณ ชินวัตรโดนคดีนะครับ และคุณมาพล่ามอยู่ทุกวันทุกวันครับ นะ เรื่องชั้น 14 นะ เรื่องความไม่ชอบธรรมครับ คือบริบทมันมาเนี่ยครับ คตส. ยัดคดีต่างๆ มาให้พันตำรวจโททักษิณ ชินวัตรครับ สอบอยู่ฝ่ายเดียวนะฮะ พูดอยู่ฝ่ายเดียวครับ พอเขาตอบโต้ พอเขาชนะขึ้นมาก็หาว่าพันตำรวจโททักษิณเนี่ยเอาเงินไปจ้าง มีเงินนะฮะ ไม่ต้องติดคุกประมาณนั้นนะครับ คือมาก็ไม่ถูกต้องอยู่แล้วครับ เอา คตส. เอาอำนาจเผด็จการมาสอบคนที่มาจากประชาธิปไตย ที่สอบคนมาจากเสียงพี่น้องประชาชน มันก็ไม่ถูกต้องอยู่แล้วครับ คือพื้นฐานมันผิดน่ะ ต้องบอกว่าพื้นฐานมันผิด แต่พวกคุณกลับไปเห็นดีเห็นงามกับอำนาจเผด็จการที่เขาตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนบุคคลที่มาจากเสียงพี่น้องประชาชน แปลกไหมครับ สังคมไทย แปลกไหมครับ บ้านเมืองเรานะครับ มันเกิดขึ้นยังไงนะครับ นะ ในชั่วโมงนี้ผมก็มองดูว่าไอ้กลุ่มนี้ครับ นะ มันไม่ได้ผลประโยชน์นะครับ ถ้ามาจากระบอบประชาธิปไตยเมื่อไหร่ครับ พวกกลุ่มพวกนี้จะออกมานะครับ คือเขามาจากเสียงพี่น้องประชาชนนะครับ เขารวบรวมเสียงในสภาผู้แทนนะครับ จนได้ตั้งนายกรัฐมนตรี จนได้ตั้งคณะรัฐมนตรีครับ เขาจะทำงานเพื่อพี่น้องประชาชน แต่พวกคุณนะครับไม่ได้ประโยชน์ ประเด็นทุกประเด็นครับ คุณบอกว่ารัฐบาลนี้นะ ถ้าไม่เปิดโอกาสให้ม็อบมา ม็อบก็ไม่เกิดครับ นะ นั่นก็หมายความว่า เรื่องทุกเรื่องที่พวกคุณตั้งประเด็นมา มันยังไม่เกิดนะครับ มันยังไม่เกิด ไม่ว่าจะเป็น MOU 44 นะครับ นักวิชาการหรืออดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ เขาก็ออกมาพูดว่ามันไม่เสียหายอะไรนะครับ คุณจะไปเอาอย่างประวิตร วงษ์สุวรรณเหรอครับ นะฮะ เดินก็เดินไม่ได้ ออกมาพูด ทั้งที่ตัวเองเคยเป็นคณะกรรมการมาก่อนครับ นะฮะ ควรที่จะเลิก ถ้ามันไม่ดีก็ยกเลิกไปครับ แต่ว่ามันผลเสียมากกว่าผลดีนะครับ ออกมาให้สัมภาษณ์ไม่มีเหตุผลอะไร บอกยกเลิก ยกเลิกเลยนะฮะ ให้เหตุผลแค่นั้นกับ คุณกลับเห็นดีเห็นงามนะฮะ คุณเชียร์สุดลิ่มทิ่มประตูครับนะ อยากให้ยกเลิก ยกเลิกแล้วมันได้ผลอะไรกับประเทศไทยครับนะ มันเป็นแค่โครงสร้าง มันเป็นแค่รูปแบบในการที่จะเจรจาเท่านั้นครับ ไม่ใช่สนธิสัญญาอะไร ก็ฝากไว้แล้วครับ ว่าอยากให้บ้านเมืองเดินต่อไป หรืออยากให้มันบ้านเมืองล่มจมครับ พี่น้องประชาชนยากจนนะ ยากจนนะครับ ไม่ใช่อยากจนนะ ยากจนครับ ข้าวจะกรอบหม้อยังไม่มีเลยครับ นะ เงินจะซื้อข้าวกินยังไม่มีเลยบางคนครับ จะแจกเงินดิจิตอล พวกคุณก็ค้าน พอเขาแจกไปแล้วครับ ยื่นศาลรัฐธรรมนูญนะครับ คัดค้าน จะเอาผิดเขาครับ ศาลรัฐธรรมนูญตีตกนะครับ ว่าการแจกเงินกับพี่น้องประชาชนไม่ผิดนะครับ แล้วตกลงใครผิดใครถูกล่ะครับ ก็ฝากไว้ครับประเด็นเนี่ยแบบนี้ครับนะฮะ พี่น้องที่ฟังผมอยู่ หรือติดตามผมอยู่นะครับ จะเดินตามไอ้พวกนี้ลงไปถนนให้ตีนพองก็ไม่เป็นไรครับนะฮะ ไม่เป็นไรครับ อยากไปไปครับ ผมก็อยากดูหน้ามันเหมือนกันว่าใครนะครับ พันตำรวจโททักษิณ ชินวัตรจะกลับเข้าคุก หรือพวกนี้จะเข้าคุกครับ